อ่าครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก ห้าจุดศูนย์ ครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ในใต้คลิปวิดีโอผมได้เลย เอาล่ะครับ สัปดาห์นี้ก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับโทเค็นนะ ก็คือประดับเข้านะครับผมนะ อ่า เป็น อ่า ประดับข้างขวาปะขวาหรือซ้าย <laughs> เดี๋ยวนะ เออผมก็ลืมนะ น่าจะเป็นประดับ อืม ขวาไหม ขวาแหละ ถ้าถ้ามันน่าจะเป็นประดับขวาของตัวละครอะ ประดับ อ่า เดี๋ยวผมเช็คดูนะ เป็นของ Crusader นะ น่าจะข้าง เอาข้างซ้ายเหรอ เอาเขา <coughs> เขาเรียกตรงนี้กันว่าซ้ายเหรอ ซ้าย ซ้าย ซ้ายของเราใช่ไหม ไม่ได้ซ้ายของตัวละครใช่ไหม อ๋อ ซ้ายนะ ปกติเป็นประดับขวาเนาะ โอเค เป็นอ่า อัปเกรด power Crusader นะ จริงๆ ถ้าอันเก่าก็จะเป็น ability นะ อ่า ก็ เป็นอีกข้างหนึ่งของ อ่า ของครูนะ อ่า ก็คือข้างขวามันครบทุกอาชีพแล้วล่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างซ้ายที่เพิ่มเข้ามาอีก แต่ว่าจะไม่ดูรายละเอียดนะ เพราะว่าไม่ใช่คลิปที่เกี่ยวกับประดับ แต่ว่า อันนี้ก็จะมาให้ดูว่ามันมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับ โทเค็นน่ะเข้ามา ส่วนเนี่ย พวกแจ็ค อ่า พวกไอ้ spinning เนี่ย spinning lucky เนี่ย ก็จะเป็น อ่า มีแจ็คพอตให้สุ่ม ถ้าลงแจ็คพอตเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะไปลุ้นโทเค็นอีกทีหนึ่ง ซึ่งผมก็เคยได้มาครั้งเดียวด้วยนะ คลิกเดียวเลย แบบ คลิกเดียวแล้วมาเลยนะ โอเค แล้วก็เป็นไข่สุ่มอันเนี้ยคือ <laughs> ไม่รู้ว่ามันยังไงนะ อ่า แต่ก็แบบ ต้องเปิดเยอะๆหน่อย ผมว่าค่อนข้างที่จะ ใช้เยอะหน่อย อันนี้มีตัวอย่างไหมอ่า ตัวอย่างรับนี่เลย ของข้างในก็จะมีตามภาพเลยอย่างนี้ อ่า แต่อันนี้ก็แค่มาบอกเฉยๆนะ อ่า จริงๆคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ กิจกรรมโทเค็นอะไรนะ เดี๋ยวค่อยมาคลิปหน้าละกัน คลิปนี้ก็จะเป็นการเปิดกาชานะครับ ซึ่งจะพูดถึง ปีกใหม่ที่เข้ามา ไม่แน่ใจว่ามันใหม่หรือเปล่า ผมไม่ได้เปิดกาชานานหรือผมไม่ไม่รู้หรือเปล่าว่ามันว่าแบบ ว่ามันออกมาแล้วหรือยังไง อ่า ก็จะเป็นปีกอันเนี้ย เป็นปีกเกี่ยวกับของวินะ อ่า ก็จะรับน้ำหนัก สองพันห้าร้อย นะ เดินไว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อี พี drop ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า เมื่อจะ เมื่อ กำจัด monster ได้เนี่ย ก็จะได้รับเลือดเนี่ยกลับมานานเนี่ย อย่างละ แปดสิบ ทุกๆการอัปเกรดจะได้เพิ่ม สี่สิบ อ่า ต่อหนึ่งเลเวล ก็อัปเกรดบวกสามก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ รวมกับ แปดสิบ ก็จะเป็นอย่างละ สองร้อย ก็คือค่ามอนตายตัวหนึ่งได้ เอช พี สองร้อย ได้ เอช พี สองร้อย โห ซึ่งแม่ง แทบไม่ต้องเหนื่อยปั๊มเลยนะสำหรับสายเวทนะ โอเค แล้วก็มีลดไล่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการตีบวกก็จะสูงสุด สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ใน เจ็ด ตีบวกอีกสามได้เพิ่มมาอีกเป็นสิบเปอร์นะสูงสุดอ่ะแล้วก็ลดการใช้ mana เนี่ย เอช พี เนี่ยอีกเจ็ด ตีบวกสามก็จะเพิ่มสูงสุดสิบอ่าแล้วก็เมื่ออัปเกรดบวกสามเนี่ยมีโอกาสเล็กน้อยที่จะได้รับฟรีร้อยอ่าไม่รู้ว่าได้รับตอนไหนนะตอนตอนตอนโดนตีหรือตอนเราโจมตีอันนี้ไม่แน่ใจนะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทะลุป้องกันเวทเนี่ยคือเจาะเกราะเวทอีกสิบเปอร์โอ้โหถ้าได้ปีกนี้ไปสายเวทรับรอง ตึงแน่นอนนะครับผมโอเคไม่แน่ใจว่าราคานี่แรงหรือเปล่าส่วนใหญ่ของใหม่เนี่ยราคาค่อนข้างดีนะถ้าใครได้อะต้องไปเช็คดูในกลุ่มอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูอะไรหรอกผมไม่หวังว่ามันจะได้หรอกก็ เผื่อเออเผื่อมันได้ค่อยไปสืบราคาละกันอ่ะแล้วก็มาพร้อมกับอันนี้เลยนะเดี๋ยวขอดูก่อน มาพร้อมกับ อ่าคอร์สอาวุธ นะ อ่าเป็นคอร์สอาวุธใส่โดยวิกับเสกนะครับผมนะสิบเปอร์อันนี้ไม่น่าแพงหรอกมั้งเพราะว่ามันก็ออกมาบ่อยแล้วนะแล้วก็เป็นรองเท้า อ่าสิบสองเปอร์นะอ่าเป็นรองเท้าโปลิงสิบสองเปอร์ซึ่งยังไม่มีสิบห้าเข้ามานะแต่ประดับออกมาแล้วอาจจะเร็วๆนี้อาจจะน่าจะอาจจะมีนะ อ่าส่วนรองเท้านี่ยังไม่มีสิบห้าเลยถ้ามีก็คงจะ ราคาแรงใช้ได้โอเคเดี๋ยวผมไปก่อนเลยใบแรก เติมเงินทุกๆการเติมเงินห้าร้อยบาทจะได้หนึ่งใบนะผมเติม สองพัน ก็จะได้สี่ใบโอเคไปเลยแล้วกัน แต่คือตอนนี้มุมการเปิดผมไม่ค่อยดีเลยว่ะ ต้องย้ายมาแถวนี้หน่อย โอเค ไม่ค่อยได้ของแรเลยอะผมอะ ซีซีเรียบร้อยโห ห้าสิบซีซีนี่เป็นอะไรที่ต่ำต้อยมากเลยนะคือแบบ แม่งแม่ง แม่งน้อยสุดอะง่ายๆว่าแบบ ได้ไข่ได้ไข่วีได้ไข่ไอ special แปดดีกว่านะเอาจริงถ้ามันจะเกลือ ผมว่าถ้ามันจะไม่ได้ของ rare เออผมว่าออก special แปดบ่อยๆหน่อยก็ดีนะ เอออย่างน้อยก็ซื้อกุญแจมาลุ้นพวกคอร์ส rare ๆหน่อย ไม่ใช่ว่าได้แล้วได้ของดีเลยนะต้องไปลุ้นอีกนะไอ้ไข่แปดอ่ะเออ อย่างน้อยก็อย่าแบบ โห แต่ถ้าพูดถึงว่ามันก็เป็นของฟรีที่แถมจากการเติมเงินแต่ถ้าเราคิดถึงการ เอา ซี ซี ที่เราเติมไปขายเนี่ยมันก็ซื้อเงิน M น่าจะคุ้มกว่ามันก็เหมือนกับว่า เท่ากันน่ะ อ่าเหมือนกับว่าถ้าเราเอาตั๋วกาชาไปขายเอา ซี ซี ไปขายมันก็เหมือนเรา เติม เติมซื้อเงิน M อ่ะแต่ผมไม่แน่ใจอันไหนได้มากได้น้อยกว่าแต่ก็ไม่ต่างกันมากหรอกแต่ก็ อ่าปลอดภัยพูดถึงว่าได้สนับสนุนเซิร์ฟด้วยอ่าแล้วก็เอ้แต่ว่าซื้อเงิน M มันก็ปลอดภัยนะไม่ใช่ไม่ปลอดภัยหน้าโรงแรมมีหัวเครดิตเยอะนะลองดูสำหรับใครที่แบบ อยากจะมาอุ้ย จริงปะเนี่ย คือ ซี ซี ล้วนเลยเหรอ ไอ ดี ผมโดนอะไรวะเนี่ย เอ้ย คือ รอบที่แล้วที่ผมได้อะไรปะวะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ล่าสุดนี้ เออ และนี้ อี พี เท่าไหร่ผมยังจำ อี พี ไม่ได้เลยเนี่ย เออ เปิดบ่อยจัด ก็คือเปิดเรื่อยๆ ทำคลิปทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะ ก็ต้องให้อะไรดีๆกับ คนทำคอนเทนต์หน่อยดิ เออ ไข่แปด เออ ไม่ได้ของแท้ไม่เป็นไรนะ เออ ได้ไข่แปดมาลุ้นต่ออีกหน่อยนึงนะ ให้แบบคลิปมันไม่ไม่เหงาจนเกินไปผมว่าดีนะ อ่ะ โอเค เอ่อ ซื้อกุญแจก่อน เอาละ ไป แล้วก็เดี๋ยวขอสุ่มก่อนนะ ก่อนที่จะไปเปิดไข่แถมเนี่ย เป็นอ่าแฮปปี้ อ่า โดเลมเหรอ โดโดลัม โดเลม โดลัม คืออะไรอะโดเลม สกอร์คืออะไรอะ ไป ไปก่อนเลย ก่อนเปิดไข่แถมแปดใบก็ ขอเกลือก่อนละกัน ขอแปดเปอร์ได้ไหม อะไรก็ได้อะเน่าๆก็ได้มา เออ หรือไม่หกเปอร์ก็ได้นะ หกเปอร์สวยๆเยอะอยู่นะ คุมไฟอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนนี้ผมได้คุมไฟบ่อยมากเลยเอามาขาย เออ แต่ยังไม่เคยได้ของไอ้ปีกแลอะไรพวกนั้นเลย พวกแปดเปอร์สวยๆอะยากหน่อย เรียบร้อย โหไหล ไหลช้าแบบเนี้ย ของกาก เออ ซูซาโนะโอะแน่นอนกูว่า ปึ้ง เรียบร้อย เฮ้ยมันไหลวะ <laughs> มันไหลไปของเกลือเด็กสภาพเนี้ย เฮ้ยลูกไฟลูกไฟนี้สวยอยู่นะ ลูกไฟข้างหน้าเนี่ยเอาเลยเอาเลย เออ ไป เฮ้ยทำไมมันไหลยาวจังอะ โอ้โห เรียบร้อย เปลี่ยนจากคอสตรีมเมอร์นี่ โอ้โห เป็นไงล่ะ <laughs> ชิโนบิ โอเค ไป ไข่อีกแปดใบนะกินเวลานานเกินแล้ว จะได้เข้าช่วงโฆษณา ไปแล้ว โอ้โห สองใบ โอ้ผมว่ามันจะเกลือหมดเลยเหรอ อย่างน้อยขอเฮดดง เฮดดีมาแบบ โอ้ห้าใบไปแบบ ไวๆเลยบับเบิลกัม โอ้โห โอ้โห เจ๊งตามระเบียบ <laughs> เจ๊งตามระเบียบอ้าวเอ้ยแล้วเกิดกดซีซีทำไมวะเนี่ย โอเคครับผมก็ แย่นะ ได้ไข่ special แปดมา ใบเดียวนะ เดี๋ยวผมจะเอาคอร์สสี่เปอร์ในคลังมารีแม่งอีก เออ ไปสุ่มอีก <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะ อ่า ผมว่าดวงผมก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ ปีกใหม่สำหรับสายเวทนะ ถ้าแบบอยากมาลองเสี่ยงก็มาลองดู ใครชอบสายกาชานะ หรือใครแบบอยากจะเอาชัวร์ก็ไปรอซื้อตามกลุ่มสำหรับคนที่เปิดได้ละกัน โอเคครับ ประมาณนี้ละกัน ฝากกดถูกใจครับ กดติดกดติดตามไปด้วยกันนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ